สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องจ่าพันขาประจำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจ่าก็มี วิธีที่จะมา ลับกรรไกรนะครับที่มันทื่อไม่คมนะครับก็เราใช้งานมาบ่อยนะครับมันก็จะทำให้ความคมของเขาหมดไปนะครับก็ก่อนที่จะทิ้งมันก็เสียดายนะครับเพื่อที่จะเอามา ซ่อมแซมให้ใช้งานได้นะครับสำหรับกรรไกรก็เพียงแค่ ใช้วัสดุง่ายๆเลยนะครับที่เราจะ นำมาฝนกรรไกรที่มันทื่อนะครับ สำหรับวัสดุนะครับที่จะ นำมานะครับเราก็จะใช้ท่อ PVC เหลือใช้แล้วก็เป็นกระดาษทรายหยาบ เนี่ยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่มีท่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้แบบ กระดาษทรายม้วนๆอย่างนี้ก็ได้นะครับที่เราจะใช้กระดาษทรายกับท่อก็เพราะว่าเราจะใช้เนี่ยครับเจ้าตัว หน้า กรรไกรนี่แหละครับที่จะนำมาฝนถูกับกระดาษทรายนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ใส่ ท่อ PVC ม้วนเป็นกระดาษทรายแบบนี้นะครับก็กระดาษทราย หยาบนะครับ นี่ ก่อนที่เราฝนนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะลองให้ท่านผู้ชมนะครับเวลาเราตัดไปนะครับ มันจะไม่ค่อยมีความคม เนี่ยครับเพราะเมื่อไม่มันทื่อไม่มีความคมเนี่ยครับมันก็ทำให้ เนี่ยมีเศษขุยๆเนี่ยครับที่มันไม่คมทำให้เราต้องฝนมันนะครับอย่างนี้เราก็ใช้เนี่ยครับ กระดาษทรายเนี่ยครับ ก็ทำให้ปากของกรรไกรตัดเล็บ สนิทกันแบบนี้นะครับแล้วเราก็ ถูแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ถ้าเขา เริ่มที่จะนะครับฝนลึกเข้าเนี่ยครับเขาก็จะเริ่ม มีความคมยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ ลองตัดดูครับ ที่มันทื่อๆเมื่อสักครู่ นี่ครับท่านผู้ชม ดูผิดกันเลยนะครับสำหรับที่มีขุยๆตรงนี้อันนี้ตัดเข้าเลยนะครับ คมขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับเขามีความคมขึ้นมาเลยนะครับ กรรไกร นี่นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ จะเก็บรายละเอียดเขาก็ใช้กระดาษทรายที่ละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นี่นะครับ บีบเหมือนเดิมครับ นะครับ เก็บรายละเอียดเขานี่นะครับ ก็ได้แบบนี้เลยเนี่ยครับ โอ้ตัด นี่ครับ คมขึ้นมาเลยนะครับฝนเพียงแค่แป๊บเดียว ก็ได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สำหรับเนี่ยกรรไกรที่มันเทื่อๆนะครับที่เราฝนด้วยกระดาษทรายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มีความคมขึ้นมาทันทีเลยครับเนี่ยครับ คมขึ้นมาเลยนะครับก็จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ครับท่านผู้ชมก็สำหรับวิธีการเราก็ใช้กระดาษทรายหยาบก่อนแล้วก็ค่อยมากระดาษทรายละเอียดนะครับก็จะทำให้กรรไกรของเรานะครับใช้งานได้ไปอีกยาวๆเลยครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้เผื่อท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถนำไป ลองฝนดูได้นะครับก็เป็นวิธีการดีๆก็สำหรับวันนี้นะครับยังไงก็จ่าพันขาประจำก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าด้วยนะครับสำหรับนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ